แนะนำแบบเท่ๆเลย สวัสดีครับ ผมเด็กชาย
นี่ฝั่งนี้
แล้วถ่ายยังไงครับ
สวัสดีครับ ผู้วันนี้เราจะมา
นี่ดีอะดิวะ อ๋อ เฮ้ย
โอ้โห
มาถ่าย สวัสดีครับ ผมนายพงศกร คำสนิท และนี่ เอ้ย แนะนำตัวมึงดิ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชตะ ปีชาวงศ์นะครับ
และที่ตรงนู้นนายกิตนา พวกยา แล้วก็ตากล้องชื่อนายไตรวารินนะครับ
ตากล้องชื่อไตรวารินครับผม โอ้ย
และนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของเรานะครับ เราได้ทดลองการบินไปมากกว่า 100,000 ครั้งแล้ว
ไปรับชมคลิปกันได้ครับ
เฮ้ย
ไปไหนวะ